สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ขอพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีรับมือกับคนขี้อวดหรือขี้โอนั่นเองนะครับผม หลายคนนะคงอาจจะเซ็งนะกับคนที่ชอบขี้โอหรือขี้อวด หรือชอบมาทับถมเกทับคุณ หรือว่าอาจจะแบบว่าชอบพูดจา กันแน่กันแหน ว่ามีนู่นไหมมีนั่นนะฉันมีนู่นฉันมีนี่ อะไรต่างๆหรืออาจจะแบบว่าทำอะไรให้คุณไม่พอใจด้วยกันที่แบบว่าข่มทับคุณอะไรอย่างไงนะ ผมจะบอกว่า เกือบทั้งนั้นแหละหรือในชีวิตของแต่ละคนต้องเจอคนแบบนี้ ผมพูดตรงๆนะทุกคนบนโลกต้องเจอแหละใช้คำนี้ทุกคนบนโลกต้องเจอ น้อยมากที่จะไม่เจอคนขี้อวดแต่ผมเน้นเลยว่าต้องเจอ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะมาพูดถึงปม คนขี้อวด มีปมนะผมจะบอกคนขี้อวดเนี่ยอย่างแรกเลยเขามีปมและโครงสร้างของคนขี้อวดว่าเขาเป็นอย่างไร หรือนิสัยหรืออะไรเรามาแยกย่อยวิเคราะห์คนขี้อวดเลยดีกว่าว่าเขาเป็นอย่างไรพร้อมวิธีรับมือ แล้วก็วิธีที่คุณจะ ได้เงินได้สิ่งดีๆจากคนขี้อวดอย่าเป็นศัตรูเขาเลยดีกว่า เรามาพูดกัน ผมจะบอกว่าคนขี้อวดเป็นคนมีปม เพราะฉะนั้นเขาจะชอบข่มเขาจะชอบทับถมคุณเพราะคุณไม่ต้องไปรังเกียจอะไรเขามากหรอก ส่วนมากเขาจะมีปมเพราะฉะนั้นเขาจะชอบข่มคุณชอบเกทับคุณชอบอะไรก็เกิดจากการที่เขามีปมเป็นส่วนใหญ่แต่ปัจจัยอื่นก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเรามาค่อยๆพูดกันแต่ส่วนมากปัจจัยหลักๆคือมีปมมาก่อน เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า คนขี้อวดมักจะพูดมากเป็นพิเศษ ก็เกิดจากข้อแรกเป็นหลักนั่นแหละคุณจำไว้เลยนะว่าคนขี้อวดมีปม เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่ามันจะพูดเรื่องของตัวเองพูดเรื่องตัวเองมากเป็นพิเศษมันจะพูดไม่หยุดเรื่องของตัวเองพอคุณโทรศัพท์มารับกลิ้งโทรศัพท์มาเนี่ยถ้ามาทางโทรศัพท์หรือว่ามาทางอะไรต่างๆเนี่ย สังเกตได้เลยว่าเรื่องที่เขาพูดส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องของตัวเองแล้วก็จะข่มทับคุณถ้าเกิดคุณลองผมจะบอกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้วิธีไปวิธีหนึ่ง คุณลองพูดเรื่องของตัวเองคือเรื่องของคุณน่ะในทางดีแบบ เอาแบบชนิดที่แบบว่า เลิศวิจิตรสมาหลาไปเลยลองพูดไปเลย เขาจะแทบจะดิ้นตายอย่างเช่นว่าลูกฉันนะดีเลิศประเสริฐศรีดีกว่าลูกเธอไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะแล้วก็ลูกเธอหรือบางทีก็บอกว่าผัวฉันดีผัวฉันอะไรก็พูดไปเถอะผมไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะเพราะว่าไม่รู้จะยังไงนะแต่คุณลองไป พูดอะไรเกทับเขา ลองพูดเกทับเขาสักหนึ่งเรื่องดีกว่าคุณมานั่งฟังอะไรให้เขาอวดเกทับคุณ ผมจะบอกว่าเรื่องที่คุณพูดใส่เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องจริงก็ได้ให้คุณทำอะไรก็ได้ โดยที่เขาไม่รู้ ผมพูดแค่นี้พอ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าบางคนที่เป็นคนขี้อวดเนี่ย บางทีอาจจะไม่มีอะไรเลย อย่างเช่นประเภทที่ว่ามีสิทธิ์พูดร้อย มี10พูดร้อยบางคนเนี่ย เป็นเศรษฐีก็จริงแต่เป็นเศรษฐีใหม่ ทำไม ส่วนใหญ่นะ คนประเภทที่มีดีเช่นมีคู่ครองที่ดีเป็นคนที่เป็นเศรษฐีจริงๆตัวจริงเลยนะหรือบางทีคนที่มีดี มักจะไม่ค่อยชอบอวดมักจะเป็นคนเงียบๆไม่ชอบอวดหรือมีแล้วก็เก็บเงียบๆไม่อวดไม่โอ้อวดนั่นคือคนที่เจ๋งจริงว่ะ คือคนที่มีจริงว่ะ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ชอบอวดมักแบบว่า ไอ้ที่มันอวดอะบางทีอาจจะเป็นคนรวยเป็นคนมีฐานะเป็นคนมีดีจริงก็ได้มันอาจจะดีจริงแต่ชอบอวดก็ได้หมายถึงก็ทำไมเขาถึงอวด เพราะว่าเป็นคนที่พึ่งได้ไงแบบพึ่งตื่นเต้นเหมือนกับไก่ได้พลอยพึ่งได้อะไรดีๆใหม่ๆแบบพึ่งได้เฮ้ยกูพึ่งได้ของดีมาเว้ยแล้วก็บอกว่าไอ้คนอื่นมันน่าจะยังไม่มีไอ้คนนู้นน่าจะยังไม่มีไอ้คนนั้นมันห่วยกว่าฉัน แต่มีปมมาก่อนตัวเองอาจจะเคยจนคนอื่นจะเคยถูกทิ้งเคยโดนหักอกเคยโดนอะไรต่างๆมาก่อนไม่เคยได้รับสัมผัสอะไรดีๆมาก่อนเลยและพื้นฐานบางคนอาจจะเป็นคน จิตใจต่ำ พอเวลาที่ได้รับอะไรดีๆมาหรือว่าเจอของที่ ดีมา เช่นเงินหรือว่าได้รับอะไรที่มัน work มาหรือเจ๋งๆอ่ะ มันก็จะชอบข่มคนอื่นว่ามีดีเท่าฉันไหมฉันดีกว่าพวกแกบางคนคนอื่นอาจจะทำให้เขาเจ็บช้ำแล้วพอได้ดีก็มาข่มคนอื่นแต่บางคนอาจจะ ไม่ได้คนอื่นทำให้เจ็บช้ำเลยแต่คิดไปเองว่าคนอื่นเคยดูถูกฉันคนอื่นทำอะไรฉัน เลยคิดว่าฉันเนี่ยใหญ่กว่าพวกแกแล้วฉันต้องข่มคืนบ้างเพื่อเป็นการชดเชยหรืออาจจะไปข่มคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาก่อนเลยนี่คือลักษณะของคนขี้อวด โดยสังเขปนะ นี่คือส่วนมากนะส่วนมาก จะมีส่วนน้อยก็จริงที่ไม่ได้เหมือนกับที่ผมพูดแต่น้อยมากน้อยนิดเดียว เพราะฉะนั้นวิธีที่คุณจะได้ประโยชน์จาก คนขี้โอหรือขี้อวดผมจะบอกว่าอย่าเป็นศัตรูเขาเลยไม่งั้นพวกคนขี้อวดเนี่ยมันแค้นฝังลึกเนี่ยผมจะบอกก่อนไอ้พวกคนขี้อวดไม่งั้นมันไม่มีนิสัยแบบนี้หรอกผมจะบอกคนขี้อวดเป็นคนที่นิสัยแค้นฝังลึกเป็นคนที่ ขี้อาฆาตอะไรอย่างนี้ดีกว่าซะส่วนมากเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าถ้าคุณเจอคนขี้อวดคนขี้อวดนี่อารมณ์อ่อนไหวง่าย เพราะฉะนั้นชมเขาซะ ผมจะบอกว่าคนขี้อวดส่วนมากเนี่ยแพ้ทางนี้ ว่าผมหมายถึงอะไรเนื่องจากเนี่ยอันนี้เราพูดตอนแรกเลยนะว่าเขามีปมมาก่อนเพราะฉะนั้นเขามีปมมาก่อนคุณก็อย่าไปขุดปมเขามาก เพราะฉะนั้นถามว่านี่คือวิธีแรกที่ผมจะบอกวิธีการที่คุณจะทำยังไงถึงได้ประโยชน์จากเขา อันนี้คนจะเป็นความลับเลยนะที่เป็นความลับทางจิตวิทยาที่ผมรู้มา เพราะฉะนั้นถามว่าความลับนี้ถ้าคุณรู้เนี่ยคุณสามารถใช้ประโยชน์จากคนขี้อวดได้ ว่าแต่ผมเรียกคนขี้อวดเนี่ยอาจจะเป็นการดูหยาบไปเราเรียกว่า ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะแต่ผมขอใช้คำนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าชมเขาซะชมเขามากๆแล้วบางทีคุณรู้ใจเขาเพราะคนประเภทนี้เราเรียกว่าคนประเภทนี้เหมือนกันว่า บางทีคุณดูเขาออกง่ายมากเลยว่าเขาพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรออกมาว่ามีนู่นนะมีนี่นะโน่นนะอย่างนี้นะ คุณดูเขาออกง่ายมากว่าเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร ผมไม่ต้องบอกคุณหรอกแต่คุณสามารถดูรู้ได้เองว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรบางทีแสดงมาสีหน้าคำพูด เพราะฉะนั้นคุณก็ชมในสิ่งนั้น บางทีนะคน เขาเรียกว่าคนประเภทเนี้ยผมไม่พูดใช้คำว่าขี้อวดดีกว่าผมเรียกว่าคนประเภทเนี้ยชอบใช้จ่ายเกินตัว ชอบใช้จ่ายเกินตัวแหละเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำให้เขาชอบได้เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะ เปย์คุณหรือให้เงินคุณหรือบางทีถ้าเขามีนะเขาจะให้คุณได้ถ้าเขาไม่ได้พูด10เป็น100นะแต่ต่อให้เขาพูด10เป็น100เขาก็ต้องให้คุณอยู่ดีเพราะว่าเขาพูดไปแล้วเขายินดีให้คุณเพราะฉะนั้น คุณก็จะได้ผลประโยชน์จากเขาแน่นอนนะถ้าคุณรู้จักวิธีเอาใจเขานี่ผมสรุปให้ฟังสั้นๆนะ เพราะฉะนั้นดีกว่าเป็นศัตรูแล้วเกิดความแค้นเกิดอะไรประมาณอย่างนี้นะ ดีกว่าเกินศัตรูแล้วเกิดความเดือดร้อนทำให้เขาเป็นศัตรูกับคุณ ต่อไปนะครับผม เราจะมาพูดถึงวิธีหักดิบ ว่าถ้าคุณไม่ชอบ ไม่อยากจะ เขาเรียกว่าไม่อยากจะแบบ เป็นมิตรกับเขาไม่อยากจะเอาผลประโยชน์จากเขาทำไงมีวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีสุดท้าย ก็คือถ้าคุณไม่ชอบเขาแล้วก็อยากจะแก้เผ็ดแบบว่าไอ้นี่มันโอมากไอ้นี่มัน อะไรยังไงนะ สำหรับเนี่ย แต่ความจริงไอ้เนี่ย ผมจะพูดว่ามันเป็นวิชาค่อนข้างจะเป็นวิชามารหน่อยนึงจะเป็นวิธีที่ขยี้คนขี้อวดได้ดี ความจริงวิธีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ผมมาพูดวันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน exclusive มากเพราะว่า มันเป็นอะไรที่มันคล้ายๆเหมือนกับเป็นวิชามารน่ะเราเรียกอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นจิตวิทยาในเชิงที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่แต่ อยากจะพูดอะใช้คำนี้ ผมจะบอกว่าสำหรับคนโอ้อวดเนี่ยผมพูดงี้ไปเลยดีกว่าว่าแนะนำให้แกล้งขอเงินเขาแกล้งนะแกล้งขอเงินเขาเพราะบางทีเนียนๆนะต้องเนียนๆด้วยให้แนะนำแบบเนียนๆว่าแกล้งขอเงินเขาเนียนๆอย่างเช่นว่าถ้าเขารวยมากแบบว่าอวดว่ารวยมากหรือมีอะไรต่างๆหรือถ้าเขามีคู่ที่ดีอะไรยังไงก็ อันนี้ ความจริงพูดแบบนี้มันผิดศีลแต่ผมก็จะบอกว่า แต่คุณก็น่าจะรู้ดีว่าผมจะพูดว่าอะไรแต่ขอไม่พูดดีกว่าแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินก็ขอเงินเข้าไปเลยหรือขอยืมเงินหรืออะไรอย่างนี้ไปเลย เนียนๆนะไม่ต้องทำจริงก็ได้นะบางทีนะคุณอาจจะเป็นการแก้เผ็ดที่ยอดเยี่ยมก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะฟกได้มาก็ได้อันนี้วันนี้พูดแค่นี้พอเพราะวิชาที่ผมพูดเนี่ยมันค่อนข้างออกจะเป็นแนวทางวิชามารซะมากกว่า แต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณ เอาวิธีแรกของผมไปใช้ก็คือชมเขา บางที มันอาจจะได้อะไรดีๆ จากคนขี้อวดแล้วบางทีคุณอาจจะได้เพื่อนก็ได้แต่ผมจะบอกว่าวิธีนี้ก็ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่นะเพราะคนขี้อวดก็จะอวดคุณต่อไปเรื่อยๆคุณต้องมีลูกล่อลูกชนหรือคุณต้องพลิกแผงบ้างการอวดต่อไปเรื่อยๆจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บใจรู้สึกแบบว่าทำไมนี่มัน นิสัยอย่างนี้มันอวดฉันมันไม่เห็นใจความรู้สึกฉันเลยมันชอบข่มพอโทรมาทีไรก็เจอข่มเจอข่มเจอข่มมันไม่เห็นมันพูดแต่เรื่องของมันอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นถามว่าบางทีคุณก็ต้องแกล้งทำเป็นปิดสายตัดสายหรือบางทีแกล้งทำเป็นไม่รับสายมัน อะไรอย่างนี้มันต้องมีชั้นเชิงจะทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณมากขึ้น ถ้าคุณเจอคนขี้อวดหรือบางทีก็ไม่ยุ่งกับมันเลยก็ได้ เนี่ยแหละคือวิธีการรับมือ นะ ก็บอกวิธีรับมือกับคนขี้อวดแล้วซึ่งเป็นวิธีทางจิตวิทยาที่ผมเรียนมานะครับผมก็เป็นความจริงวันนี้จดใส่กระดาษนะเพราะว่าเดี๋ยวสมองมันจะเบลอๆลืมๆหน่อยนึง ก็ประมาณนี้นะ ใครว่าคลิปนี้ความจริงเนี่ยผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อสามารถติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไลน์ดีไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ตรงข้างล่างนะครับผมใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีนะครับก็ติดต่อทักมาได้ดูลายมืออย่างเดียวหรือจะดูพี่ซีอย่างเดียวหรือจะดูทั้งสองอย่างนะครับผม มีวิธีหนึ่งคือดูทาง Line OA นะครับผมทิ้ง Line OA ไว้ด้านล่างก็ใครที่ต้องการดูทาง Line OA ก็ทิ้ง Line OA ไว้ด้านล่างทางลิงก์นะครับผม ก็ใครที่ต้องการติดตาม Line OA เป็นเพื่อนทาง Line OA ก็ ติดตามเป็นเพื่อนใน Line OA ได้ก็ประมาณนี้ ก็ มี2ช่องทางในการดูลายมือพี่ซีกับผมก็คือ Line ธรรมดา Line OA Line ธรรมดาสาระ26กับ Line OA นะครับผม Line OA ก็ผมจะมีข่าวสารในการพัฒนาตัวเองส่งมาเรื่อยๆแล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับวัตถุมงคลของทสิทธิ์ของหายากต่างๆเกี่ยวกับของวัตถุมงคลพวกไม้พยางยิ้วดำพวก เพชรหน้าทั่งพวกของมงคลต่างๆก็จะยิงส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆก็ใครต้องการสั่งซื้อหรือยังไงก็ เข้ามาทักสั่งซื้อได้นะครับผมหรือจะดูวัตถุมงคลอะไรต่างๆที่ผมส่งไปนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line OA ด้วย มีวิธีหนึ่งในการดูก็คือที่สำนักงานผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นคนที่แก้ไขปัญหาให้คุณแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ธุรกิจหรือการงานของคุณเนี่ยเจริญยิ่งยิ่งขึ้นก็ถ้าใครต้องการดูอะไรมือซีโง่เฮงตัวเลขแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงานหลายคนมาดูกับผมว่าจะเป็นแขก VIP จากต่างประเทศ เจ้าของธนาคาร ผู้จัดการธนาคารดังๆ แล้วก็เป็นศิลปินดาราหลายคน แล้วก็เป็น CEO ใหญ่ๆจากบริษัทต่างๆ ก็มาดูกับผมมากมายที่สำนักงานแขกจากต่างประเทศมากมาย หลายคนมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายคนไปมากมายมามหาศาลแล้ว ก็มาดูกับผมชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับผมมาดูกับผมชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับผม ก็แบบ VIP ที่สำนักงานหรือจะแบบออนไลน์ หรือจะแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดที่1ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงาน ขอ location ขอที่อยู่มาได้นะครับผมขอรายละเอียดมาได้ ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วย เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกดติดตามกด Subscribe เพื่อญาติพ่อแม่พี่น้องของคุณคนที่คุณรักได้รับสิ่งดีกด แชร์ไปเยอะๆนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ